ตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งล่อเป้าของทีม
ล่อเป้า มีแต่กรด้วยล่อเป้า
ก่อนเราไว้ล่อเป้าแล้วหลบเป้าแล้วแล้วก็หลบหมู่พร้อม
<laughs>
คันน็อกนี่ปุ๊บเออใครน็อกคันยามเหมือนเพิ่นยิงยังมิดๆเนี่ยยิง
โอ้ย เจอยิงบอทนะ
น็อกปุ๊บนี่เอิ้นหมู่แล้ว <laughs> เจ้าหันกว่าล่อเป้าให้ข้อยโอ้ระดับอ้ายแล้วบ่มีคำว่าล่อเป้าเว้ยมีแต่เข้าไปยิงเป้ามาบ่นี่คันบ่บ่มาสิไปใส่แม่นบ่นี่
ไป
อ๋อน้องชายมามามีไอเดียอะไรติเดี๋ยวหาอีกคนหนึ่งก่อนเพื่อนร่วมชะตากรรมเราสำหรับใครที่กลายไปไกลมานะหรือว่าหลงเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหลังเดี่ยว ยู เอฟ โอ ไว้เด้อช่วงโควิดแนวนี้อยู่บ้านเนาะก็สิได้ไลฟ์ก็สิได้เห็นหน้ากันทุกมื้ออยู่ก็สิได้เอ่อ <laughs> เบิ่งพวกปัญญาอ่อนเล่นนำกันบ่มี
<laughs>
<laughs> พวกเราบ่ได้เก่งเนาะแต่ว่าพวกเราก็บ่โหดอีก
เบิ่งมาสับสนนะกูนะ
อืม
เอาท่าไปนี่นะท่าไปก่อนนะ
เอาท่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 า